พลังงานไพ่คู่บุญบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับชาวมีนว่ายังไงนะคะ ใบที่หนึ่งค่ะ รางวัลชีวิตหมายเลขห้าสิบสามคู่สมพลนะ คุณจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโตได้นะคะเป็นรางวัลก้อนใหญ่ๆเลยนะคะ ถูกรางวัลใหญ่ก็ได้นะ ในตำแหน่งการเงินโอ้โหกวักเงินกวักทรัพย์ อ่า มหาเสน่ห์นางกวัก อยู่ในตำแหน่งการเงินแปลว่ากวักเงินเข้ามาเยอะมากๆทำอะไรแบบมีเสน่ห์มีแต่คนเข้าหา ลูกค้าเยอะเงินไหลมาเทมานะคะในตำแหน่งการสื่อสารก็เหมือนกันค่ะไพ่บอกพื้นที่แห่งอำนาจก็แสดงว่าคุณมี power มีอำนาจมีความน่าเชื่อถือ นะคะในตำแหน่งบ้านที่อยู่อาศัยอาจจะมองว่าครอบครัวก็เป็นคนที่ประหยัดมัธยัสถ์เป็นคนเก็บออมไม่สุรุ่ยสุร่ายคนในครอบครัวดีนะคะในตำแหน่งบุตตะบริวารบุตตะก็ถ้าคุณมีลูกก็แปลว่าลูกคุณเก่งเขาสามารถที่จะ control ตัวเขาเองได้ทำอะไรได้ตามความคิดของเขาหรือคุณมีลูกน้องลูกน้องคุณก็ยังสามารถทำงานได้ตามที่คุณมอบหมายให้เป็นอย่างดีค่ะ ในตำแหน่งศัตรูแปลว่าพินาศนะคะก็คือศัตรูแพ้พ่ายนะ ในตำแหน่งคนรักเขาเหมือนกุญแจชีวิตให้คุณเลยค่ะคุณมีปัญหาอะไรคนรักของคุณจะส่งเสริม support ช่วยเหลือไม่ว่าอาจจะช่วยการเงินช่วยกำลังใจก็ได้คนเรานะกำลังใจนี่สำคัญนะคะการมีกำลังใจการให้กำลังใจ ต่อกันนะให้ มันมันมันมีค่ามากกว่าเงินอีกนะอาจารย์มองคำพูดที่อ่อนโยนอ่อนหวานรื่นหู นี่แหละเป็นสิ่งที่ เอ่อมนุษย์ควรให้กันอาจารย์บอกเลยอันเนี้ยคู่ของคุณจะให้คุณสุขภาพระวังเรื่องของ เอ่อ กล้ามเนื้อนะคะคอบ่าไหล่นะคะที่อาจารย์เห็นแม้กระทั่ง หัวเข่าก็จะมีปัญหาโดยเฉพาะคนสูงวัยนะคะในตำแหน่งสุภะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พญานาคคุ้มครองดวงชะตานะหรือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยช่วยเหลือสนับสนุน support คุณผลักดันคุณได้โอ้หมายเลขสวยด้วยห้าหกนะคะ ในตำแหน่งการงานคุณได้ไพ่คู่สร้างคู่สม ถ้าแปลตามหน้าไพ่คู่คนนี้เป็นคู่ของคุณนั่นแหละ ถ้าแปลในเรื่องงานนะคะมีคนสนับสนุนค่ะอ่ามีคน support มีคนแบบช่วยเหลืออุ้ยเลขสวยด้วยหกแปดเนาะในตำแหน่งลาภะโชคลาภขอพรกับ พระ นะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะ ที่คุณไปทำบุญที่ไหนก็ได้อ่าหรือที่บ้านที่วัดที่ บ้านที่ห้องพระไหว้พระกราบขอพรได้จะโชคดีนะคะเพราะเป็นโอ้โชคดีจริงๆด้วยปิดท้ายด้วยไพ่อภิมหาเศรษฐีเจ็ดหนึ่งเลยนะคะชาวมีนโอ้โหบอกรวยเลยนะคะปักนี้ดูดิใบแรกก็ห้าสามคู่สมพลนะคะปิดท้ายด้วยอภิมหาเศรษฐีเจ็ดหนึ่งนะ หมายเลขสวยด้วยนะคะหมายเลขที่ตำแหน่งโชคลาภคุณมีสามเก้า เจ็ดหนึ่ง หกแปดสองห้าสามนะคะอ่ะมาต่อด้วยดวงความรักคนมีคู่ค่ะ พลังงานดวงความรักคนมีคู่ขอฝั่งชาวราศีมีนนะคะ โอ้โหไพ่ขึ้น สองถ้วยและข้อความขึ้นว่า love ใบที่สองค่ะการ balance การปรับความเข้าใจถ้าคุณมีปัญหากันอยู่นะคะจะมีการปรับความเข้าใจนะอาจจะมีจริงๆด้วยแหละนิ่งเฉื่อยชาต่อกัน อาจจะห่างๆกันอยู่แต่จะ return กลับมาปรับความเข้าใจเขา ยังรักและต้องการคุณคุณยังเป็นคนสำคัญของเขานะคะอาจารย์มองงั้นมีปัญหาก็จริงแต่ว่าไม่ได้แปลว่าเลิกนะ มีปัญหาก็จริงแต่ว่าจะกลับมาขอพลังงานคนนั้นเลยค่ะ เขาเป็นยังไงนะคะ หกถ้วยค่ะ หกถ้วยเป็นพลังงานไพ่การ return จริงๆอัศวินถ้วยขอความรักโอ้โหเขาเสียใจ อ่าเสียใจที่ทำให้คุณเสียใจเขารู้แล้วเขาก็รู้ใจตัวเขาเองแล้วล่ะว่าเขาอะรักคุณมากเขา เสียคุณไปไม่ได้เหมือนกันนะคะ อืมเนี่ยคุณน่ะคือคนสำคัญนะคะ โอ้เขามั่นคงกับคุณไม่เปลี่ยนแปลงเขาอยากมีคุณอยู่ในอ้อมกอดและอยู่ด้วยกันตลอดไปมั่นคงต่อกันอะไรประมาณนี้ นะคะ ขอไพ่สรุปเหตุการณ์อนาคตค่ะ พลังงานไพ่ Hermit กลับมาแล้วค่ะถือตะเกียงส่องนำทางชีวิตให้คุณแล้วค่ะเป็นแสงสว่างในชีวิตคุณโอ้โหเก้าถ้วยสิบถ้วย ความสุขค่ะความสุขจริงๆใครคบหากันมานานมากๆเนี่ยอาจารย์ว่าเนี่ยมั่นหมายแต่งงานได้เลยไพ่ครอบครัว Family ขึ้นเนี่ยนะคะหรือใครที่เป็นชีวิตคู่กันอยู่แล้วดูเสียรักกันมากขึ้นเข้าใจกันมากกว่าเดิมอ่อนโยนอ่อนหวานทนุถนอมอ่าให้ใจกันมากๆนะความรักจะกลับมาเหมือนมีพลังงานของความตื่นเต้นท้าทายของความ active มาเนี่ยพลังงานธาตุไฟขึ้นมาเลยนะคะมันเหมือน มันไม่เฉื่อยอะค่ะต่อไปเนี่ยความรักของพวกคุณจะแบบ มี action มากขึ้นมีความใส่ใจมีการ แสดงออกในบทบาทเชิงเชิงความรัก ต่อกันมากขึ้นโดยเฉพาะตัวเขาจะมี action กับคุณมากขึ้นนะคะ ขอข้อความ ผ่านไพ่นะคะที่เขาอยากจะบอกคุณ ที่เขาอยากจะบอกคุณผ่านไพ่ พลังงานไพ่บอกว่า เอ่อเขาอยากจะบอกคุณว่าถึงแม้ว่ารักครั้งเนี้ยมันอาจจะวุ่นวายมันจะดูยากดูอึมครึมบางครั้งอะแต่เขาจะพยายามที่จะทำให้มัน มันดีขึ้นเขาจะสู้ทุกอย่างเพื่อคุณนะคะ Although this love seem hard I will fight for it นะคะเขาจะสู้เขาจะทำทุกอย่างเพื่อคุณนะ ใบที่สองไพ่บอกว่า I have been waiting for you right here ฉันคอยรอคอยคุณอยู่ตรงนี้ตลอดเวลาเลยนะคะเขาอยู่ตรงนี้เขาไม่เปลี่ยนใจไม่ไปไหนหรอก อืม <laughs> เหมือนจะต่อว่าคุณไกลๆเนาะไพ่ ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคุณจึงปล่อยให้ฉันรอนาน I don't understand why you keep me waiting for so long นะคะนี่คือข้อความ ผ่านไพ่มาถึงคุณนะโอเคดูซากุระบ้างนะ พลังงานไพ่ซากุระสรุปหรือคำแนะนำว่ายังไง ใบที่หนึ่งนะคะไพ่บอกพร้อมเดินทางก็คือพร้อมทุกเมื่อไพ่ใบนี้นะ อ่าไฟมากๆชัยชนะ victory เลยค่ะว้าวไพ่อ่ะสวยงามมากความกล้าหาญความโดดเด่นคล้ายไพ่ The Sun เลยค่ะนะคะไพ่จะบอกว่าคุณน่ะมีความปรับตัวเองได้ละพร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้ช่วงชิงการแข่งขันทุกอย่างคุณมีความกล้าหาญและคุณก็จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะความรักนะคะคุณพร้อมที่จะเอาหัวใจ เนี่ยกลับมาเป็นของคุณก็ได้หรือเขาคนนั้นก็พร้อมที่จะมอบหัวใจให้กับคุณนั่นเองนะคะโอเคมาต่อด้วยดวงคนโสดค่ะ พลังงานดวงคนโสดชาวมีนนะคะ พลังงานดวงคนโสดชาวราศีมีนลัคนามีนค่ะ อาจารย์ขอตัดไพ่ดูพลังงานคุณก่อนนะ มาดูกันค่ะ ตัดไพ่ได้ไพ่อะไร The Chariot ไพ่สวยค่ะหนึ่งดาบค่ะ พลังงานบ่งบอกถึงความ ฮึกเหิมก็ได้อ่าความฮึกเหิมการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นบางท่านอาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานการเดินทางไกล อ่าไปทำงานต่างจังหวัดต่างประเทศก็ได้หรือกำลังจะมีคนทางไกลเดินทางมาหาคุณก็ได้นะจากไพ่แต่ถ้าเป็นพลังงานแบบนิสัยของคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกกล้าตัดสินใจและเป็นคนที่ตัดสินใจรวดเร็วด้วยไม่ชักช้าเป็นคนที่ ที่แบบมีความ เอ่อมีความกระตือรือร้นมีความทำอะไรที่แบบทันเหตุการณ์เอ่อทำอะไรแบบ ฉับไวอาจารย์มองงั้นนะเป็นคนที่กล้ามากๆนะคะชาวมีนกล้านะต่อให้จะบอกว่ามีนอยู่ธาตุ ธาตุน้ำแต่พลังงานขึ้นอย่างเงี้ยอืมคุณจะเป็นคนที่แบบ ถ้าอะไรเราเห็นว่าเฮ้ยเราชนะเราแต่ต้องทำและต้องต้องทำให้ได้คุณมีความตั้งใจสูงมีความเด็ดขาดเลยค่ะหนึ่งดาบเนี่ยเออนะคะมีความเด็ดขาดมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากๆนะคะเป็นคนเก่งคนหนึ่งเลยนะคะโอเคเรามาดูภาพรวมค่ะ โอ้โหใบเดิมเลยค่ะ The Chariot อืมพลังงานเข้มแข็งจริงปักนี้นะทั้ง Chariot ทั้งห้าดาบเลยค่ะการเอาชนะ โอ้โหราชาดาบอีกต่างหากนั่งบัลลังก์แบบสง่างามนะคะก้าวหน้าเติบโตแปดไม้นะคะ โอ้โหราชินีดาบอีกต่างหากอืมนะคะเพราะฉะนั้นพลังงานคุณโดดเด่นถ้าเป็นเรื่องงานนะคุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตัดสินใจที่จะทำถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี คุณจะทำงานชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงมีโอกาสถูกโปรโมทการเลื่อนขั้น ปรับตำแหน่งค่ะถ้ามองความรักคุณจะเจอใครที่มีพลังงานเดียวกับคุณราชินีดาบราชาดาบ อาจจะเป็นคนธาตุเดียวกันอาจจะไม่ใช่ธาตุลมเสมอไปนะคะ คือความหมายไพ่เนี่ยมันธาตุลมแหละราชากับราชินีดาบเนี่ย นะคะแต่อาจจะมองแค่ว่ามีอุปนิสัยมี ความคิดความอะไรคล้ายๆกันน่ะ เข้ามาดึงดูดคนนี้เข้ามาหรือจะเป็นชาลิออตก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎก็ได้นะคะมันก็แปลอย่างนั้นก็ได้หรือธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูเข้ามาแต่คนนี้จะมี มีนิสัยมีอะไรที่คล้ายคุณนะคะเป็นคนกล้าคิดกล้าทำกล้าแสดงออกอันนี้เข้ามาอ่ะเรามาดูนะว่าคุณจะให้โอกาสคนนี้ไหมล่ะมีคนเข้ามาแต่เราให้โอกาสเขาไหมให้โอกาสตัวเองหรือเปล่าด้วยอ่ะ มาดูค่ะ The Hangman คุณก็จะค่อนข้างคิดไต่ตองเยอะ ไม่ได้ว่าจะให้โอกาสอะไรง่ายๆนะ เหมือนต้องต้องทดสอบจะต้องเอ่อหลายอย่างอะค่ะพินิจพิเคราะห์พิจารณานะคะ Strength แล้วก็สามไม้ก็มีการพูดคุยล่ะค่ะแบบนี้ มีการพูดคุยแต่ยังมีการสงวนท่าทีไม่ได้เปิด เอ่อในแง่แบบ ความรู้สึกของตัวเองสักเท่าไหร่ แต่น่าจะคุยกันเรื่องงานเรื่องทั่วๆไปก่อนนะคะจะไม่ได้แสดงความรู้สึกว่าเราพอใจเขาอะไรประมาณนี้ แล้วมีโอกาสที่จะเป็นความรักไหมโอ้โหเขาก็ไม่ไม่ย่อท้อในการที่จะแสดงความ ความต้องการความปรารถนาของเขาอ่ะโอ้แบบนี้แน่นอนค่ะ judgment นะคะ เป็นคู่แบบอืมแบบไม่คาดคิดคาดฝันว่าคุณจะ เปิดใจจะรักใครได้อีก คุณอาจจะมีความคิดว่าคุณจะไม่รักใครมาก่อนก็ได้ อืม เพราะว่าที่ผ่านมามันก็ เหมือนกับเจอปัญหามาเยอะจนเราบล็อกบล็อกตัวเองบล็อกใจตัวเองก็ได้ แต่เที่ยวนี้คนนี้น่าจะ สามารถง้างหัวใจคุณได้อะนะ เปิดใจนะคะ Judgment ราชินีถ้วยหกเหรียญด้วยความดีของเขา ด้วยความเสมอต้นเสมอปลายอย่างเงี้ยความ เอ่อ คนเราจะเปิดใจต่อเมื่อเราเห็นถึงความความจริงใจนะคะเด็กถือเหรียญการช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆก็ได้ ความมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆมันจะค่อยซึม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 เข้าไปแล้วมันเกิดความรู้สึกแบบ รักขึ้นมานั่นน่ะมันจะเกิดแบบค่อยเป็นค่อยไปและเป็นความรัก ที่มั่นคงได้ในอนาคตนะคะถ้าให้อาจารย์มองจากพลังงานไพ่ดวง อของ คนโสดนะคะโอเคอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามใครยังไม่ติดตามอาจารย์ขอกำลังใจด้วยนะคะกดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปของอาจารย์ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ